เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับทุกท่าน <coughs> ต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปทีนี้แต่ผมดูข้อมูลไว้แต่ว่ายังไม่มีเวลาพูดวันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ป้ายาน <laughs> ป้ายานอยู่ในนั้น <coughs> ป้ายานสบายดีหรือเปล่าช่วงนี้ รู้สึกว่าป้ายานเนี่ยจะโดนทัวร์ชุดใหญ่ นะครับ แต่ว่าแกสู้ได้แล้วแหละนะครับผมเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือพอสมควร ต้องบอกว่าหลังจากไม่กี่วันมานี้นะครับทางฝ่ายจำเลยที่1ได้มีการออกมาด่าป้ายาน นะครับบอกเลยว่า โอ้โหด่าหลุดโลกไปเลยนะครับ นะครับด่าถึงชาติกำเนิดเลยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ไม่ได้ย้ำนะแต่เขาด่าจริงๆนะครับ ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่แม่ป้า FC ทุกท่านอยู่ในช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ นะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปหมอคลิปท้ายคลิปมันจบคอมเมนต์ให้เห็นและผลถ้าคิดเหตุผลเราก็หัวใจรัวกันเหมือนเดิม ผมก็คงไม่เอาเสียงมานะทุกท่านผมบรรยายเอาเลยแล้วกันขี้เกียจเอาเสียง FC ก็ นะครับบ่นชอบบ่นให้ผมเอาเสียงมา <laughs> ก็เลยฟังผมเมาส์มอยเอาแล้วกัน นะครับ <coughs> แต่ว่าบางเคสผมก็อาจจะเอาเสียงมาแต่ถ้าบางเรื่องผมสามารถแบบบรรยายได้ผมก็จะ พูดไปเลยถือสามารถแบบเอามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แบบจำทั้งหมดได้เลยที่เขาพูดผมก็จะเอามาพูดเลยแต่ถ้าบางช็อตบางเรื่องที่มัน จำเป็นจะต้องใช้เสียงเขาผมก็จะเอาเสียงมานะในหลายๆช่องนะก็ต้องเอาเสียงมานะครับ <coughs> หน่อย อยู่นานด้วยป่ะเนี่ย โอเคเข้าเรื่องก่อนแล้วกัน ช่วงไม่กี่วันมานี้นะครับป้ายานก็ถูกด่า หนักอยู่พอสมควร นะครับ ก็เหตุที่มาทำข่าวเขาก็ต้องถูกด่าอยู่แล้วแหละ <laughs> ต้องทำใจนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่ทางฝ่ายจำเลยที่1เองเนี่ยเขาเปิดประเด็นป้ายานขึ้นมา รู้ไหมครับว่าคอนเทนต์เกิดเลยนะคอนเทนต์เกิดเลยก็คือคอนเทนต์ปกป้องมันก็จะเกิดทันทีเลย แต่ผมดูแค่ช่องเดียวนะที่แบบหนักๆเลยนะยอดวิวพุ่งเลยยอดวิวเยอะกว่า ทางฟังทางตัวจำเลยเองด้วยซ้ำไป นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่วิวแล้วเนี่ยขี้เกียจเข้าไปดู เอาดูหน่อยสักหน่อยแล้วกันก็คือช่องช่างพง นะครับ ดูหน่อยแล้วกัน น่าจะเมื่อวานหรือเปล่านะครับผม2 วันที่แล้วนี่แหละนะ อู้ยอดวิวนี่กระจายเลยนะทุกท่านนะ เขาบอกว่าเขาเหลืออดมากเลยนะเขาก็เลยแบบด่าสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ช่วงนี้ลงคลิปกระหน่ำรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะ หาก่อนทุกท่านไม่ได้หาไว้ 43,000นะครับ 43,000 อ่ะยอดวิวอ่ะยอดวิวหน้าบ้าน นะครับผม ของวันก่อนนะครับผมขึ้นหัวข้อด่าแรงมากเลยนะผมขอไม่พูดดีกว่ามันจะ นี่นะครับแต่ว่า ป้ายานไปพูดอะไรผิดหูไม่รู้ <laughs> ที่จริงแกก็ แฉวิพากษ์วิจารณ์นะครับผมมา นานเหมือนกันนะอาจจะมีคำด่าบ้างนะครับผมด่าแบบหนิบๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ เห็นทางจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาไปขอบคุณช่องอะไรอะช่องแอดหนิงอะนะครับผม เล่าข่าวอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> นะครับ <coughs> ก็พอขอบคุณปุ๊บนะครับเขาก็ ด่าส่งเลยทีนี้ด่าป้ายานส่งเลยนะครับถึงยานอวกาศเลยนะครับ <laughs> เว้ยแต่เท่าที่ดูมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า ทางจำเลยเองเนี่ยเขาไม่ด่าเนี่ยยอดวิวเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะยอดวิวก็น้อยนะยอดวิวก็ตกแต่ถ้าเขาด่าเนี่ยยอดวิวก็จะขึ้น นะครับ แล้ว ถ้า ด่าใครสักคนนะครับผม สมุนนะครับผมยูทูบเบอร์รอบกายนะครับเป็นบางช่องนะ ก็จะด่าตามพอด่าตามเนี่ยมันก็จะเกิดคอนเทนต์ปกป้องอย่างที่บอกนั่นแหละ FC ก็จะชอบ นะครับมีความสุข เห็นไหมขนาดช่างพงนี่โอ้โหใส่รัวเลยนะครับขนาด ป้ายานเนี่ยแกพูดนั่นคล้ายๆผมแหละมั้งแต่ผมไม่ได้ฟังหรอกนะครับผมได้ฟังอยู่นิดเดียว แต่ผมประเมินเอาไง ผมก็กะเป็นภาพรวมเอาแกก็น่าจะพูดแบบ เตือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพูดบอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับสอนหรอกมั้ง แต่ช่างผมก็บอกว่ามึงต้องมาสอนกูอะไรประมาณนี้ นะครับไม่ได้หาข้าวให้กูแดกอะไรประมาณนี้ ขอประทานโทษคำพูดไม่สุภาพ แดกไม่ให้แดก <laughs> นะครับ ก็ด่า8 นาทีนะครับผมเต็มๆเลยนะครับ ใส่รัวๆเลยใส่ไม่ยั้ง นะฮะ เอาว่ากันไปแล้วตรงนั้น เขาก็อ้างว่าเขาถูกปางป้ายานนี่ ต่อว่ามานานแล้ว ก็เหลืออดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะไม่พูดแล้วเขาบอกเงี้ย นะครับ คนที่ด่ากันก็ระมัดระวังนะเดี๋ยวก็ฟ้องกันไปมาอีกยุ่งยากนะครับผมอันนี้ก็เตือนสตินะครับผมเตือนสติสำหรับคนที่ช่องที่ชอบด่ากันชอบที่ใส่ร้ายกันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าช่องไหนบ้างนะที่ใส่ร้ายกัน นะครับแต่หลักๆก็จะด่ากันนี่แหละ ด่ากันด้วยถ้อยคำที่หยาบคายหรือถ้อยคำที่ไม่สุภาพ นะครับ ก็ระมัดระวังเอาแล้วกันนะครับส่วนผมไม่ไปด่ากับใครนะครับ <coughs> มี <coughs> FC บางคนก็ชื่นชมผมอยู่นะโอ้ช่องจอนนี่ไม่ด่าครับไม่ด่าเลยดีดีดีเขาบอกเงี้ย บางคนก็ไม่ได้ชอบหรอกส่วนใหญ่เขาชอบช่องที่ด่าก็มีเยอะอยู่นะครับผม แต่ช่องไหนชอบด่าก็หาค่าทนายไว้ นะครับ ประมาณนั้นช่วงนี้นะครับผมมันก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ ทุกท่านก็ติดตามข่าวอย่างมีสตินะครับเราติดตามกันอยู่นี่คือคดีน้องชมพู่บ้านกกอก นะครับ ผมจะบอกให้เลยนะ คนที่บอกว่าดาวอังคารโน่นนี่นั่นนะครับผมเวลาขึ้นศาลพวกคุณก็ไปอยู่หน้าศาลมุกดาหารคุณก็ไปกับจำเลยที่1จำเลยที่2นั่นคือคดีน้องชมพู่ แต่เวลานำเสนอในโลกโซเชียลคุณจะบอกว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็ เข้าข่ายนะหลายๆคนนะที่ใช้คำรุนแรงที่ใช้คำใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหน้าที่ นะครับหรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับผมกับเรื่องนี้ นะครับ ก็ต้องพิจารณาตัวเอง หลังจากคดีจบอาจจะเกิด อะไรบางอย่างขึ้นก็ได้ แต่เราก็รอนะครับรอนะทุกท่านผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับผม ต้องมีวิธีการจัดการ นะครับอย่างแน่นอน นะครับ แต่ถ้าปล่อยไป ก็กระไรอยู่นะผมว่า ต้องเอาให้เด็ดขาดนะครับผมมันเกินไปนะคดีนี้มันติดตามกันมา3 ปีกว่านะมันสร้างความเสียหายเยอะอยู่ในโลกโซเชียลทำให้สังคมนี่ เข้าใจผิด ทำให้สังคมแตกแยกทำให้สังคมทะเลาะกัน หลายๆอย่าง นะครับ ก็ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ นะครับบ้านเมืองแล้วกันนะครับตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยแล้วกัน นะครับผมเอาจริงเอาจังหน่อย หลังจากศาลพิพากษาแล้ว นะครับ หรือหลังจากคดีจบแหละจบทุกศาลเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะจบที่ศาลไหนเนาะจะจบที่ชั้นต้นหรือจะจบที่อุทธรณ์ นะครับหรือจะไปฎีกาฎีกาน่าจะไม่ถึง น่าจะจบที่อุทธรณ์ หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะคือเป็นการวิเคราะห์เฉยๆ นะครับ ยังไงก็ฝากด้วย ผมเชื่อแหละว่ามันจะบอกว่าดาวอังคารก็มันก็ไม่ได้นะครับหลักฐานที่มันไปหน้าศาลกันนะมุกดาหารนะครับผมมันจะบอกว่าดาวอังคารมันก็ไม่ได้จะบอกว่าศาลเพียงตาหรือศาลดาวอังคารก็ไม่ได้นะครับ เพราะตัวคนจริงๆเนี่ยคือมันก็ ไปเล่า ข่าวไปด่ากันอยู่หน้าศาลอยู่นะหลายคนอยู่นะครับผม พอกลับมาก็มาแต่งเป็นนิทานนะครับผมมันไม่ใช่ นะครับ บางสิ่งบางอย่างเล่าเป็นนิทานได้ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่บางเรื่องมันก็เกินไปนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกท่านเจอกันคลิปหน้าอีกแล้วนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีครับ